สวัสดีครับ เฮ้ย ลืมเห็นตัวละครนะผู้ชม ลืม โอเค ตอนนี้ก็กลับมาเดิมแล้ว โอเค คุณผู้ชมครับ คือผม ไปติดตามข่าวสารใน ทาง Twitter ของ Event Lee ใช่ป่ะ ซึ่งคนสร้างไอเทมนี้เนี่ย มาเป็นคนเดียวกันกับคนที่สร้างแมส อันนั้นนะครับ ผมเคยได้แมสนั้นไปแล้ว เฮ้ยแมสนั้นมันเท่นะ แต่ตอนนี้เขาได้สร้างของมาใหม่ แต่ว่าเวลากับวันที่จำนวนชิ้น ยังไม่บอก
เป็นบ้านแม่มึงไงไอ้ควาย
อันนี้เขาแค่ สร้างมาขึ้นมาเฉย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันใช่ของ limited หรือเปล่า แต่ดูของมันจะเหมือนเป็นของ limited นะคุณผู้ชมนะ เออ นะ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก ก็แค่มาโชว์นะ ส่วนลิงก์ไอเทมก็จะทิ้งไว้ในใต้คลิปนะฮะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไปครับ อย่าลืมกด sub ได้ละ